ไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟราย
ก็คือลุง สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการซัวเถาพาหิววันนี้ไม่ได้เอาชุดมาแต่ว่าวันนี้พามากินสตรีทฟู้ดเจ้าดังในประเทศไทย
เจ้าดังเลยเหรอ
เจ้าดังเลยชื่อว่าร้านไส้กรอกลุงหลอ
ลุงเหรออันนี้คือคำถามหรือมึงกวนตีนกูลุงเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ลุงเขาฟันหลอ
เอออันนี้เหรอ
ขายไงนะ
4 อัน 20
4 อัน 20
เหรอ
ก็ราคาปกติเลยแต่ว่าเขามีเทคนิคพิเศษในการทอดเว้ยปกติลุงขายคนเดียวมีผู้ช่วยมาปกติ
เออ
ผู้ช่วยก็
ลูกค้าเป็นผู้ช่วย
ลูกค้าคือ
ลูกค้าเป็นผู้ช่วย
อันนี้ลูกค้า
อ๋อนี่ลูกค้าเหรอเอาพี่นั่งซะเนียนเลยผมนึกว่าหลานลุง
ลุงช้า ก็เลยมาทำเอง
ไม่ก็ช่วยกัน
ด้วยกัน
เป็นกันเองกับลูกค้า
บอกแล้วร้านนี้กันเองน่ารัก
เหรอ
สามขวด นั่งแกะเลยก็ได้
นี่กูเห็นลุงอย่างงี้สะบัดอย่างงี้ปึ๊บนี่เหมือนเป๊ะสามส่วนหนึ่งแค่นี้เสร็จ โอ้ยมึงไม่เซียนเหมือนคุณลุงเขาเลย
พี่หั่นเตียนยัง
หั่นได้แค่เบอร์2เอง
ต้องคอยคนไม่ให้มันติดกัน แล้วลุงทำคนเดียวไม่ทันนะ ลูกค้าเลยต้องมาช่วยกูเข้าใจแล้ว
ออกรายการ
ลุงอายุเท่าไหร่ละ
68
ขายตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
33
33ยัน 68ไอ้เหี้ยตั้งแต่เราเกิดแล้วน่ะ
โอ้ย ใช่
ชอบไส้กรอกได้ไงทำไมถึงชอบ
อ๋อลุงเป็นคนที่ว่าทำอะไรทำจริง
ลุงแบบกล้าพูดเลยไหมว่าลุงขายไส้กรอกดีที่สุดในประเทศไทย
มันอยู่ที่เราต้องศึกษาวิธีการและเทคนิค
จริงแต่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเฮ้ยก็แค่เอามาอย่างเงี้ย มันแปลกใหม่เลยนะเว้ยที่พี่เขาก็กินเนี่ย ว่ามีแต่คนกิน
เกี่ยวจากปลาลาย
แล้วลุงจะมีออก product ใหม่ไหม
ก็อัลบั้ม3ยังไม่บอก
อัลบั้ม3ยังไม่ออกอันนี้อัลบั้มเท่าไหร่
อันนี้อัลบั้ม1อัลบั้ม 2
รอแป๊บนึง
อันนี้อัลบั้ม1ปูอัดนี่อัลบั้ม 2
อัลบั้ม
อ่า เราจะกินหมดเหรอวะเยอะมากเลยนะ
นี่ถ้าเป็นนอนดู Netflix นี่
สบายเลยเนี่ย
สบายเลยสนุกเลย ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน
กินปุ๊บแล้วเข้าใจเลยว่าไส้กรอกเฟรนช์ฟรายเป็นไงมันกรอบมากเลยนะ มันอร่อยว่ะ
วาดแผนแม่เบี้ย
ใช่
อัลบั้ม2ของลุง
อัลบั้มสองจัดไปฮะ อือหือ ประทับใจอ่ะอันเนี้ย
เห็นพริกดิดูโห แล้วลุงเขาปั่นพริกใหม่ทุกวันเว้ยมันสดเว้ยมันไม่ใช่แบบพริกดำๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าใครอยากมารับประทานนะครับมาที่จรัญ 96/2 เนี่ยริมถนนมาได้เลย
อืม
สังเกตเซเว่นบอกเลยจังหวะเนี้ยนะถ้าได้น้ำอัดลมซ่าๆนะเป๊ปซี่โคล่านะเฟี้ยวเลยยังไงแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเถาพาหิวด้วยนะครับและคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรฝากติดตามด้วย ใครชอบสายสตรีทฟู้ดแบบนี้ คอมเมนต์บอกกันได้
จัดไปฮะ